สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันในเรื่องของสระอำนะคะ แต่เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาบริหารสมองด้วยเพลงกรรไกรไขผ้าไหมจำนวน 2 รอบกันก่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3กรรไกรไขผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเก่งมากๆค่ะ มารู้จักสระอำกันเถอะนะคะ สระอำเป็นสระเสียงสั้นนะคะ วิธีการเขียนสระอำนะคะ เราจะเขียนกลมๆเนี่ยเอาไว้ข้างบนก่อนนะคะ จากนั้นเขียนสระอาไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ ก็คือเขียนวงกลมไว้บนพยัญชนะต้น และเขียนสระอาไว้หลังพยัญชนะต้นเช่นเดียวกันนะคะ สระอำอยู่ไหนเอ่ยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันดูว่าหมายเลข1หรือหมายเลข2ที่ใช้สระอำนะคะ เตรียมตัวนะคะนักเรียน 1 2 3ข้อที่1ค่ะ ข้อที่2คำไหนคะที่ใช้สระอำหมายเลข1ใช่ไหมคะ ส่วนหมายเลข2ไม่ใช่สระอำนะคะ สระอำจะต้องมีหัวกลมๆอยู่บนพยัญชนะต้นด้วยนะคะ และตามด้วยสระอาค่ะ ข้อต่อมานะคะ หมายเลข1หมายเลข2อันไหนเป็นสระอำคะนักเรียน หมายเลข2ใช่ไหมคะ ส่วนหมายเลข1เป็นสระอานะคะ สระอำอย่าลืมต้องมีกลมๆด้วยนะคะ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลขไหนคะที่ใช้สระอำหมายเลข1ใช่ไหมคะ ส่วนหมายเลข2เป็นสระอานะคะ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลขไหนคะที่ใช้สระอำหมายเลข1นะคะ ส่วนหมายเลข2ใช้สระอานะคะ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลขไหนคะนักเรียนที่ใช้สระอำหมายเลข2นะคะ ส่วนหมายเลข1คือสระอานั่นเองนะคะ ชวนคนเก่งฝึกทำค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนสระอำลงในสมุดนะคะ10บรรทัด บรรทัดละ5ตัวนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งกลุ่มไลน์ให้กับคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รหัสเวลาเรียนก็คือ 12 หรือ 12 นั่นเองนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยเช็คชื่อให้กับนักเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ